นี่คือตัวอย่างหอยจุ๊บแจงทะเลนะครับ หอยจุ๊บแจง ธรรมชาติครับ จากป่าโกงกางครับ นี่ครับ หอยจุ๊บแจงเนี่ยจะพอน้ำทะเล ขึ้นสูงไหลเข้าท่วมแปลงโกงกางแบบนี้ครับ หอยจุ๊บแจงก็จะหนีขึ้นมาบนต้นไม้นะครับ ตัวแบบนี้นะครับ ใช้ได้ครับ ส่วนตัวแบบนี้ จะไม่ใช้นะครับ จะไม่เอานะครับ เอาเฉพาะตัวใหญ่ ปากหนาตัวใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ มันก็จะอยู่ในป่ารกๆแบบนี้ครับ ตัวหนึ่งก็จะอยู่สักต้นหนึ่งแบบนี้ครับ บางทีต้นหนึ่งมีหลายตัวครับ แต่ว่าจะมีอยู่ตัวที่เป็นหอยที่ ใช้ได้อยู่ตัวเดียวแบบนี้ครับ นี่คือหอย